สวัสดีครับคุณเหงียเชอรี่วันนี้จะพามาดูอาวุธขว้างนะครับที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าน่าสนใจของทางกองทัพโรมันโบราณนะครับก็จะมี pilum นะครับหรือว่า heavy javelin อันนี้ก็จะเป็นหอกนะครับที่จะสามารถใช้ทั้งเป็นอาวุธขว้างก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็น thrusting spear หรือว่าโจมตีในระยะประชิดก็ได้นะครับก็เอกลักษณ์นะครับนี่แกนยาวนะครับเอาไว้สำหรับเจาะเกราะเจาะโล่นะครับถ้าโล่โดนเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ ข้าศึกต้องได้ทิ้งโล่แน่นอนนะครับก็เป็นอาวุธที่น่าสนใจมากนะครับนักรบโรมันเขาจะพกประมาณ2อันนะครับ เขาจะทำการขว้างนะครับตั้งโล่การ์ดเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ขว้างอีกนะครับตั้งโล่การ์ดแล้วก็ชาร์จด้วยดาบกราดิอุสนะครับก็น่าสนใจครับตัวนี้ตัวต่อมานะครับ อันเล็กน่ารักนะครับอันนี้เรียกว่า Plumbata นะครับหรือเราจะเรียกว่าศรซัดก็ได้นะครับเป็นอาวุธขว้างแบบหนึ่งนะครับหรือว่า war dart เรียก war dart นะครับเป็นศรศึกนะครับ ใช้สำหรับขว้างใส่ข้าศึกในระยะไกลเหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะขว้างได้ไกลกว่า แล้วก็ได้เร็วกว่านะครับตัวนี้จะมาช่วงปลายๆแล้วนะครับเพื่อเขาเล่าว่าเพื่อต่อต้านพวก นักรบบนหลังม้านะครับเพราะว่าถ้านักรบบนหลังม้าจะเอาตัว pilum นะครับซัดใส่อันนี้ยากนะครับเพราะว่าทหารม้าเขาวิ่งเร็วแต่ข้อเสียของทางนักรบบนหลังม้าคือเกราะเขาน้อยนะครับดังนั้น การที่ใช้อาวุธที่ขว้างที่ด้วยความเร็วนะครับเนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์มากกว่าคือพยายามขว้างใส่ม้านะครับถ้าม้าโดนก็จะแบบเตลิดไปเลยนะครับก็เป็นอาวุธแบบนึงที่น่าสนใจนะครับจะขว้างตรงๆหรือจะขว้างย้อยเพื่อให้ใส่ข้าศึกก็ได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพมันอาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้เพราะตัวนี้โมเมนตัมหรือว่าแรงปะทะเนี่ยสูงมากนะครับโดนโล่เนี่ยต้องทิ้งโล่เลยแต่ว่าตัวนี้อาจจะเล็กนิดนึงนะครับแต่สามารถพกได้หลายอันแล้วก็ใช้อย่างคล่องตัวกว่านะครับ เดี๋ยวลองทดสอบขว้างกันดูนะครับเดี๋ยวเอาเป็น pilum ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ เจาะยังลึกนะครับต่อไปเป็น Plumbata นะครับจะขว้างแบบเหมือนลูกดอกก็ขว้างได้นะครับจะขว้างแบบขว้างมีดก็ขว้างได้นะครับหรือจะขว้างย้อยๆก็ขว้างได้เหมือนกันนะครับแล้วท่านผู้ชมชอบ Plumbata หรือว่า pilum ครับลองคอมเมนต์บอกดูขอบคุณครับ